เล็บก็แดง ดากใหญ่ๆเนี่ย ไว้ใจได้ไหมเนี่ย ไว้ใจได้สิคะลุงอะพูดหมูหมูอย่างนั้นได้ไงลุงก็ฟันหลอพุงใหญ่เกลียวเล็กมากนะลุงเนี่ยลุงตู่น้องชื่อน้องอะไรคะน้องชื่อน้องอุ๋งค่ะ อุ๋งไหนอุ๋งอิงค่ะ แพทองธารค่ะเฮ้ย แพทองธารอยู่บ้านไหนแหละอยู่บ้านนี้แหละค่ะเป็นอบต.ค่ะอยู่หลังโรงเรียนค่ะพัฒนาหมู่บ้านนี้ให้เจริญรุ่งเรืองเพราะหนูนี่เป็นอบต.พัฒนายังไงคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอีอุงไม่เอาเลยนะไอ้สามปอไอ้สามปอไอ้สวโอ้ยนี่ตอแหลชิบหายตบปากที ตบปากทีแล้วบอกไม่ร่วมทำไมไม่ร่วมกับก้าวไกลบ้างเนี่ยแล้วพัฒนายังไงเนี่ยพัฒนาที่โรงเรียนนี้แหละค่ะเด็กๆที่โรงเรียนนี้พรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันจันทร์เนี่ยโรงเรียนตรงเนี้ยบอกเลยนะฉันพัฒนาเขายังไงตื่นมาตอนเช้าเด็กๆกินน้ำกระท่อม ตอนเที่ยงให้เด็กๆสูบกัญชา กลับมาบ้านให้เด็กๆสูบยาบ้า5 เม็ดไม่ผิดกฎหมาย อุ้ยดีบ้าที่หมายเลยตบปากอีกทีหมั่นไส้ เด็กๆดีไหมนโยบายนี้ดีไหม ไม่ดีนะครับอย่าไปเชื่อนะลูกนะรัฐบาลไม่ได้ถูกเสมอไปนะลูกเด็กๆขอถามหน่อยที่บ้านเราเนี่ยมีงานให้ทำไหมครับ มีอะไรให้ทำไหมครับ มีก้าให้หลบไหมครับ เส้นไม่ใหญ่ไม่โตแต่งตัวก็ไม่โก้แต่ไม่ได้โง่นะคะ เด็กๆขอถามหน่อยเด็กๆตอบหน่อยนะถามว่า ปริญญาก็มีแต่มี เฮ้ยเคยตอบป่ะ เด็กๆปริญญาก็มีแต่มี เฮ้ยจะไปหาตอบเด็กๆตอบแล้วมันดีไหมลูกดีไหมดีไหมดีครับเพราะว่าใหม่พัชรีตอบแล้วนะครับร่ำรวยครับก้องห้วยไร่ตอบแล้วรวยเป็นร้อยล้านครับแต่ถ้าคนภาคใต้และคนภาคเหนือตอบเนี่ยคุณแม่เขาตบปากเลยลูกจะไปตอบนะคะเด็กๆ Are you ready? Are you ready? เด็กๆทุกคนลุกขึ้นมาเต้นกับเราสิมาเต้นกับผีตาโขนเต้นกับลิงเต้นกับลิเกมาเต้นกับลุงตู่และอุ๋งอิงพร้อมไหม Are you ready? พร้อมแล้วลุกขึ้นมาเต้นโชว์เลยครับมาเลยค่ะ ไปนั่นแน่แน่แน่ดูลิงสายตาครับลิงสายตดลิงสายดากฉันก็ลิงสายตดนี่ดูท่าเต้นลิงกันนะเว้ยจอม นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ลิงสายตูดฉันก็ลิงสายดากโอ้โห ลิเกดำดงโอ้โหดูการลำของลิเก ดูการลำของลิเกดูลิเกลำ แล้วมาดูครับท่านผู้ชมนั่นก็คือโอ้โหมาแล้วใครผีตาโขนถอดหัวครับถอดหัวโอ้โห ผีตาโขนเจ๊ตามอย่าลืมจุดธูปแล้วพรุ่งนี้กูได้กินเหล้าเวลางานนะโอ้ยเอามาเลยมาเลยนั่นแน่มายังไงว่ายังไงว่ายังไงดูดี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 โอ้โห โอเคค่ะ จับไม้จับ